โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม สวัสดีกับเช้าวันจันทร์ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ตื่นเช้ามากครับผม <laughs> ตื่นตื่นเช้ามากครับ แล้วแบบทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วนะครับ ว่างๆครับ ไม่มีอะไรทำอะเลยลองเข้าเกม PB มาดูครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะลองพาทัวร์เซิร์ฟนะฮะ พาทัวร์เซิร์ฟเช้าวันจันทร์นะครับ คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมไม่เคยมาเล่นอะไรที่มันเช้าขนาดนี้เลยแบบมันเพิ่งจะกี่โมงเองวะเนี่ย เพิ่งจะประมาณเจ็ดโมงกว่าๆครับ เกือบเกือบแปดโมงอ่ะ ก็ <laughs> เพิ่งเข้า PB มาเลยครับ จะลองมาเล่นดูนะว่าเช้าวันจันทร์แบบนี้จะมีคนเล่นหรือเปล่านะครับผม สังเกตเซิร์ฟนะครับ โอ้โหมันแทบจะไม่มีคนแล้วผม เดี๋ยวเราลองไปดูนะเซิร์ฟที่มีคนนะครับ เอ้ยโหยังเต็มยังเต็มอยู่สามเซิร์ฟเลยนะครับ นี่แบบเช้าวันจันทร์เลยเนี่ย ส่วนใหญ่นี้น่าจะไปโรงเรียนกันแล้วนะครับณเวลานี้นะ แต่ว่าเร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 าเกมเมอร์ครับผม เราไปโรงเรียนกี่โมงก็ได้ <laughs> อยากไปค่อยไปครับผม <laughs> เนี่ยก็เดี๋ยวจะลองหาห้องเล่นดูนะครับ คือเดี๋ยวผมเนี่ยสังเกตดูเซิร์ฟนะครับ แบบว่ามันจะเนี่ยมันเป็นเช้าอ่ะ ช่วงเช้าวันจันทร์นะครับ แทบจะแบบเหมือนเพิ่งเปิดเซิร์ฟใหม่ๆเลยมันเพิ่งปิดเปิดเซิร์ฟใหม่ๆเลยนี่เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งนะครับ เซิร์ฟสี่สิบเก้าครับผมเนี่ยเฮ้ยมีคนเล่นคนเล่นอยู่ พอมีคนอยู่ฮะโอ้โหมีห้องให้แบบเข้าไปเล่นได้บ้างไหมเนี่ยเซิร์ฟสี่เก้านี่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าเขาจะมาเก็บห้องนะครับ เหมือนเก็บห้องล็อกห้องไว้นะครับผม ใช่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ส่วนใหญ่จะแบบล็อกใส่รหัสใส่ pass ไว้นะครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาห้องสักห้องเข้าไปเล่นดีกว่าเฮ้ยเนี่ย ห้องนี้สิบคนเองเอ้ยนี่ครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปถามผู้เล่นสองคนนี้กันฮะว่าทำไมเขาถึงเล่นกันเช้าขนาดนี้นะครับผม ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในเกมแล้วนะฮะนี่ครับทั้งห้องมีสามคนนะผม <laughs> ทั้งห้องมีสามคนนะเดี๋ยวผมจะถามเขานะครับว่าทำไมมาเล่นเช้าขนาดนี้นะเดี๋ยวเปิดเปิดประเดิมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพิมพ์สวัสดีเขาก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะพิมพ์ทักทายเขาก่อน คือแบบเสียงผมมันจะเหมือนแบบ แหบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าคนเพิ่งตื่นแล้ว <laughs> ผมก็แบบไม่ค่อยได้ตื่นเช้าอะไรนะเลยเสียงมันจะแบบเหมือนคนเพิ่งตื่นนะครับผมครับ สวัสดีครับนี่พิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อน สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวรอเขาตอบก่อนนะครับผม อุ้ยโอ้โหโดนยิงตายเลยฮ่าฮ่าฮ่าอะไรวะเดี๋ยวผมจะถามเขานะครับว่าทำไมมาเล่นเช้าจังฮะทำไมเล่นกันเช้าจังครับ ครับ เราถามไปแล้ว ก็ แบบว่ามันเป็นวันจันทร์นะครับผม ก็คนในเซิร์ฟก็จะประมาณนี้นะฮะ เนี่ยครับเขาตอบมาว่า <laughs> ไม่รู้ครับ ไม่มีอะไรทำ <laughs> เอ้ยเดี๋ยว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  ผมต้องพิมพ์ถามต่อ ไม่ไป โรงเรียนกันเหรอครับ โอ้ย อื้อหือ โอ้ แบบมาหัวแตกเลย เดี๋ยวรอเขาตอบนะ เอ้ยแล้วเราตายนี่เวลาเขาตอบเราจะเห็นไหมครับเนี่ย เฮ้ยเขาบอกว่า เลิกเรียนแล้ว อายุเท่าไหร่กันอะ อายุ สิบแปดครับ เนี่ยเรามาสอบถามจากผู้เล่นจริงครับผม ที่อยู่ในเซิร์ฟณเวลานี้นะครับ คือมันตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆเองครับผมเกือบเกือบแปดโมงอะ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะฮะเซิร์ฟ ในเซิร์ฟในเซิร์ฟเช้าวันจันทร์ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนอายุแบบเยอะๆแล้วนะครับที่เข้ามาเล่นได้แบบเช้าๆวันวันวันจันทร์วันธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแบบว่า เหมือนแบบ <laughs> เหมือนเซิร์ฟมันโล่งมากเลยครับ มันทำให้แบบเราเห็นมุมมองใหม่ๆอะไรเงี้ยครับในเซิร์ฟนะแล้วแบบโปรเงี้ยจะแทบไม่ค่อยมีเลยครับถ้าแบบเรามาเล่นเช้าๆอย่างเงี้ยนะเป็นแบบช่วงวันธรรมดานะครับ ก็ใครยังไม่เคยลองมาเล่นเช้าๆแบบนี้นะครับก็ลองมาเล่นกันได้นะ <laughs> ลองวันไหนว่างวันไหนหยุดก็ลองมาเล่นดูครับผม แต่แบบต้องเป็นวันที่ เอ้ย เขาหัวไปต้องเป็นวันที่แบบ ไม่ใช่วันหยุดอะ แล้วลองเข้ามาเล่นดูอะ เราจะได้เห็นแบบอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับผม ทางเซิร์ฟนี่แทบไม่มีคนเลย <laughs> ก็โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะ แบบว่างๆครับผมไม่มีอะไรทำ <laughs> เลยเข้ามาอัดเล่นครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันครับขอบคุณที่รับชมครับผมถ้าชอบฝากกดไลค์ใต้คลิปไว้ด้วยนะครับผม โอเคไว้เจอกันครับขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย